โอ้ จะดิฟหรือจะดุบ ไปดู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหมีแลบลิ้นด้วยอ๋อยิ้มแฉ่งเฮ้ยเอ้ยโอ้โหติ๊กเกอร์นี้ดีคิดถึงเฮ้ยเดี๋ยวพี่โอเต้ขายติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเฮ้ยยังไม่ทำติ๊กเกอร์ไลน์เฮ้ยเดือดดูดิทุกคนราคาไม่แพงด้วยป่ะ เฮ้ยเขาบอกซื้อใช้เองหรือว่าให้คนที่คุณรักก็ได้เนี่ยเฮ้ยแจมขนาดนั้นเลยเหรอวะ ของมันต้องมีจริงปะเนี่ยเฮ้ยเป็นผมไม่ซื้ออ่ะเป็นผมไม่ซื้อมีองค์หญิงด้วยเมื่อกี้เฮ้ยเป็นผมซื้อผู้ผิด โอ้ให้ใช้เยอะจัดเฮ้ยโอ้คุ้มเหมือนกันเนี่ย โอ้รับทราบโอเคนะก็มีไรหรอก็มีเรื่องมันเศร้าก็มีเฮ้ยกาจาบูมีวะเนี่ยเอ้ยกาจาบูยังไม่มีต้องรอต่อไปเอ้ย24ลายเหรอ เฮ้ยวางจำหน่ายแล้วที่ LINE Store หรือว่าใต้ description เออซื้อดีกว่า ได้เล่น น้องมาสังเกตพี่ชายไว้หนวดด้วยไม่ใช่ครับพี่เอาปากกามาเขียนไว้เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความแบบเข้มลดความติ่มหน่อยเขาหาว่าเราติ่ม แอนนี่เปลี่ยนอังเมนทั้งหมดให้เป็นระดับทอง เซตเริ่มต้นนี่มัน ลำเรซินแบบหูยเริ่มต้น โว้ ต้องไปเหรอวะเล่นหมาไหม รีโลเก่งปะวะ ดูแป๊บ
This is big brain time.
มันดูไม่เก่งไหม กาจะบู
See their end.
ไอ้แค่มาอะไรขนาดนี้เนี่ย เล่นให้ก็ได้เล่นให้ก็ได้เล่นให้ก็ได้ เล่น <laughs> What the fuck อะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมเป็นอย่างนี้แป๊บนึงไม่ มันปั๊ม
They see their end.
ในโตครับในโต คนอื่นๆน่าจะเก่งกว่าปะวะแล้วเรา spoil เอา spoil มาทำไมวะเพราะว่าดาวเราเยอะแต่เราไม่มีของเลยเนี่ยสรุปแพ้ เฮียแพ้ชัวร์เลยอย่าเอาชาโคไป2 ดาวเลยนะเว้ยแก เออ เฮ้ย มึงเกลื่อนเหรอ เด็กๆไม่มาเชียร์ป๊าป๊าป๊าห้องรกอยู่ครับก็เลยไม่ให้เด็กๆเข้ามาเชียร์เด็กๆเข้ามาแล้วห้องกระจายเลย เฮ้ย ทำไมทุกคนเป็นชาโค้วะ ทุกคนชาโค้2ดาวเหรอ ได้เวลาได้เวลาไลฟ์ได้เวลาลักพาตัวลักพาตัว
They see their end.
1 2 3 4นาฟารีด้วยปะ นาฟารีด้วย วากาเมะมาเซกุวาตาชิวาชิตะโอกาเวะวาเซกุวากาชิราชิตะซิตาชิตา โหของเราไม่ใช่ไอ้เลื่อยว่ะของเราเป็นนี้ไม่เป็นไร2 บาทอุ้ยอีคอนเราตึง อีคอนเราตึงมาก ปล่อยฉันออกไปจากกรงขังแห่งนี้ที่นี่มันไม่เหมาะกับการที่จะต้องมากักขัง เฮียเราแม่งเถื่อนจัดน้อง เราแม่งเถื่อนมาก อุ้ยจะโหดอ่ะเนี่ย อย่า มันผิดกฎหมาย อย่า นี่ยิงเบาเป็นตดเลย ตดกูยังแรงกว่า โอ้ my god อะไรวะเกมนี้มันคือมันจะให้กูในโตให้ได้เลยมันยังไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ โอ้ ตอนเล่นเลนก้าไม่เห็นเป็นงี้
They see their end. You shine brightly.
ชุดไม้แล้วก็ดามอน Focus on Econ พี่เต้โคตรรักในโตครับรักมาก อ้าว นี่ก็ในโตเหมือนกันเหรอครับเนี่ย โอเคไม่มีของ damage เลยวะมีแต่กลวก
Safe and soon again.
โอ้โห โอ้โห
The quiet before battle.
นี่ของกูมีแต่หมัด เฮ้ยทำไมของผมมันไอ้ที่มันรวยนะเว้ยตัวละครมันมียี่แต่ของแม่งเกลื่อนจังวะทุกคน งงว่ะ อะไรวะ หนึ่งสองสาม
We shine brightly.
จริงเราไป slow level 6ดี กว่า
I know what lurks in the shadow.
ขอบคุณมาก นี่ที่เหมือนจะกากว่ะแม่งมันไม่มีอังเมนหมัดให้กูหรอวะ <laughs> กูทำไอ้เหี้ยอะไรอยู่ โดนเอาคืนจริงของโคตรอันนั้นเลยอะไม่ไหวอะหน้าแบบ เหี้ยอะไรวะ <laughs> หน้าโคตรกากอะ ของแบบ โอ้ยพอเป็นพี่น้องชอบเหลือเกิน มาหากูจังเนี่ย อุ้ยตีแรงขึ้นตั้ง 9% เดือดจัด รู้สึกปือรู้สึกปลือปือปือปือรือ ปือหรือแอ ปือหรือแอก
Critics are so insufferable.
Always on the run.
ดิฉัน never end
Quiet before battle.
ปือหรือแอคิดนะแต่ไม่มีของให้กูเลยโอ้ยของกูอยู่ไหน กูอยู่ไหน แล้วไหนของกูหรอ รีโลกันแบบโคตร ปิ้ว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  ปิ้ว Bronze for Life Bronze for Life ทำงาน Bronze for Life ทำงาน มีทำไม จะไปออฟวอร์ โอ้ โอ้
I smell fear.
โอเค
They shall not ignore us so easily. Fate unseen
ชอบฉันก็พูดมาไม่ต้องมาไงเงา งับกึ่งกึ่งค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 ึ่งกุ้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 งคึ่งคึ่ง โดนหมากัดเชียว บอลไปอีก 15% ต่อ15คือครับ หรือเซนโกรครุคุ
Let's admire the
<laughs> เดือด ต่อไปเราลงไอ้นี่ แล้วเราลง มอร์กาน่า ไม่ เอามอร์กาน่ามารองหน่อยสิ เราไม่ลงเซรีนะ ผมว่าผมจะเล่น Bronze for Life ป่ะ เชียร์ปะนอบ ตบที่หนึ่ง เมื่อกี้เหรอ พี่ตบที่หนึ่งเหรอ ด้วยความที่หนึ่ง เชียเมื่อกี้พี่เจอที่หนึ่งเหรอ ไม่ดูเลย เราไม่มีตัดฮิวตอนนี้ แอมเพิ่มอีกอันนึงมันจะเป็นสีเงินหรือสีอะไรวะ ต้องลองใส่ แต่งไว้ถึงแค่ไงเงางับ พี่ชายมาแนวเพื่อชีวิต พี่ชายดมยาดมไม่พักเลย เชียร์ปะนอบ ชอบฉันก็พูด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 มา ไม่ต้องลำลาสีใจ คิดอยู่ว่าถ้าเอาไดนาโมใส่มันจะเป็นสีเงินไหม แต่คิดว่าน่าจะเป็นนะ แอมก็น่าจะเป็นสีเงินปะ เอาเมาส์ไปชี้ตรง stage จะบอกว่าเคยสู้ใคร ผมไม่เคยสู้ใคร เพราะคนที่อยู่ในใจคือใครที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าฮ่าฮ่าเอ็มอม งง งงจัด อะไรครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โหเดือดว่ะ คอมนี้คืออะไรวะ แอม3สีอะไร แอม3สีส้มเหรอ งั้นเราแอนนี่
I love a challenge.
งั้นเราแอนนี่ แอนนี่เสร็จก็เวโก้ เวโก้เสร็จก็สตาติกตัวหนึ่ง อะไรมาแบบแบบแบบอะโดนดิ เชี่ยหมาโหด แอนนี่ได้แอมด้วย ไงก็ต้องมีแอนนี่ว่ะ เนยมันสีเงิน น้องชาย น้องชายเหรอ พี่ชายเหรอหืมใครชื่ออะไรพุจิกะจังเหรอ ไม่รู้ไม่เคยลอง โอเค กูเพิ่งอ่านประโยคสอง เชียร์ปะนอบ ชอบฉันก็เชียร์ปะนอบครึ่งครึ่งถึงหนึ่งถึงถึงจีปะนอบ ไม่แน่ต้องลบอันนี้ออก Maybe maybe อย่างนี้ เป็นไง แล้วก็อย่างนี้ 21% ถ้าสมมติว่าถ้าว่าอย่างนี้ กับอย่างนี้ 18% no อย่างนี้ โอเค better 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 ส่งใคร ส่งใครไปปะ
I know the way.
I know what lurks in the shadows.
ได้เวโก้คือแจ่มเวลหน้าลงเวโก้เนาะ บุย ไปทำไรอัน น้องทำไรน้อง รอพี่มีนี่ก่อน เวโก้เท่านั้น
Oh yeah, come on.
ไม่ใช่สิ
I must not fall. I know what lurks in the shadows. This is field research.
มาเอา
We bow to no one.
เมาของ ตึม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 น้ำน้ำน้ำ ครบ ประเทศสวยมาก ทำไมต้องเป็นคุณ ไว้หน้าตีชี่ ไว้หน้าลงกาเลน ไม่ใช่ ขายของหนึ่งอันว่ะต้องอัพเวลนี้ว่ะ
Our deeds shape the future.
โอเค
This way.
Let's admire me for a bit.
เท่ากันปะ เท่ากันนี่ เฮ้ยผมเอาผิดลงผิดตัว มันจะเท่ากันได้ยังไงเต้ ขอบคุณสำหรับอาหาร นี่คือ21ใช่ปะแล้วถ้าว่าเรา27เชี่ย จะบ้ากระมัง27ได้การเบรกตั้งหนึ่ง
The dead will not rest until I am whole once more.
ผมว่าผมอัพเลเวลได้ป่ะ โลภ โอ้ยเหี้ยของกากเลย โลภปะเนี่ย เฮ้ยเชี่ย Bronze for Life เลยผมบอกเลยคอมนี้ Bronze for Life ไหม บ้ามาก คอมนี้ Bronze for Life เอาไปลง5 บาทนะ ลงอะไรก็ได้ที่มันนั้น รอบหน้าน่าจะต้องอัพละดูทรง เดี๋ยวเราย้ายหมูหน่อยหมูจงกลางมันกากเกิน เอ้า อุ้ยโหดนะเนี่ยเป็นเล่นไปเอาไปเล่นไปนี่ผมโหดนะเนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ย เฮ้ยมันโหดนะที่พี่ชายคุณโหดขนาดนี้นะ เอาดิ อ่ะสมมตินี้มาเท่าไหร่30นั่นนี้ นี่ลงกูลงนี่ เท่านี้27เท่านี้ นี่ตรงนี้อย่างนี้ มีเทรดอะไรวะเนี่ยนี่ 30% ครับทั้งทีม เอ้ยลืมขยับหมู
You're in my realm.
เฮ้ยอะไรอ่ะ ลืมขยับหมู ไม่งั้นมีภาพ Double Giant Slayer ขอก๊อปปี้เลยละกัน ไม่เป็นนี่ครับมันเป็น Bronze for Life มาเลยโหด
No power in this world can stop me.
จัดการเลยน้องชาย จัดการเลยน้องชาย ไปส่งเลยน้องชายโอ้โหโหดมากน้องชาย ดึงเกินแค่ติดทำไมคนเปิด48เทลยังแพ้อยู่เฮ้ยเปิดอะไรขนาดนั้นน้อง เอาดิเปิดขนาดนั้นเลย มันจำเป็นขนาดนั้นเลย เอาอัปเกรด last one why not วะน้อง เบอร์โก้ไม่มา จะดิฟหรือจะดุบ ไปดู เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยโกงอ่ะทำไมของผมไม่เห็นยิงได้เลยอ่ะอะไรเฮ้ยของผมยิงไม่ได้ ของผมยิงไม่ได้ของมันยิงได้โอ้โหไอเสา เฮ้ยอะไรพอเปลี่ยนปุ๊บกูแพ้เลย <laughs> หูน้องอุ้ยเสาแม่ง OP opgg.com เลยอ่ะเฮ้ยงงเลยกูลุกเลย <laughs> เฮียกากินขี้หมูไอ้สัสเมื่อไหร่วะไอ้เหี้ยเสาแม่งยิงแบบแป้วแป้วไอ้เคกูตายก็ถือว่าไปจดกันได้นะเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่า comp เสาทองแดงนะครับ comp เสาทองแดง ซึ่ง comp เนี้ยผมก็ดูเขาเล่นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นว่ามันก็โหดดีนะฮะโหดมากเลยนะครับโหดมากเลยนะครับบวกมา30ผมเห็นคนนั้นเขาเล่นอ่ะเขาเล่น comp แบบนี้เลยนะและแบบว่าคล้ายๆแบบนี้แต่ผมจำตัวมากไม่ได้เพราะอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันแต่แม่งแบบว่า Bronze for Life เป็นสีรุ้งอ่ะโอ้โห ทุกคนทั้งถึกทั้งแรงทั้งอะไร แบบเจ็บใจ โอเคมันก็พอหอมปากหอมคอตี 2:30พักผ่อนไปทุกคน คลิปจบแล้วนะครับผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับวันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากฮะ